อ่านักเรียนเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะลูกหลังจากที่เราได้จบในเนื้อหาเรื่องของคำราชาศัพท์แล้วก็ระดับภาษาไปเรียบร้อยแล้วนะให้เด็กเนาะสิ่งสำคัญเลยคือเราต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆเนาะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่สามารถเดาได้เลยว่าคนออกข้อสอบจะเอาคำไหนมาออกและที่สำคัญเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องของความรู้ความจำล้วนๆน่ะถ้าเราจำได้เราก็ตอบได้เลยเนาะคำนี้ใช้กับพระองค์นี้คำนี้ใช้กับพระองค์นั้นนะฮะสามารถตอบได้เลยทันทีนะคะเด็กๆเนาะดังนั้นแล้วเราลองมาดูโจทย์กันว่าข้อสอบออกอะไรสำหรับเรื่องของคำราชาศัพท์นี้เนี่ยพี่ได้แบ่งประเภทใหญ่ๆให้เราแล้วเนาะหลักๆก็จะมีเรื่องของคำนามราชาศัพท์แล้วก็กริยาราชาศัพท์ที่มาออกให้เราได้ทำกันนั่นเองส่วนเรื่องระดับภาษานั้นเนี่ยไม่ยากก็ลองหาจุดที่มันเป็นภาษาพูดหรือจุดที่เป็นภาษาเขียนหรือภาษาทางการเนี่ยเราก็ตอบได้ทันทีเลยนั่นเองนะคะเด็กเนาะดังนั้นแล้วขอเริ่มที่ข้อสอบคำราชาศัพท์อย่างแรกก่อนเลยก็แล้วกันเพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆนะคะเด็กเนาะถ้าเราจำได้เราก็ตอบได้เลยเพราะคำบางคำต้องใช้กับพระองค์นี้เท่านั้นนั่นเองวิธีการทำข้อสอบเรื่องของคำราชาศัพท์นะให้เด็กเนาะสิ่งสำคัญที่ต้องทำให้ได้ก่อนเลยคือหนึ่งต้องหาเจ้าให้เจอข้อนั้นเนี่ยใครเป็นเจ้าที่โจทย์ถามนะให้เด็กนะดังนั้นมาดูเลยข้อที่หนึ่งก็ถามว่าคำราชาศัพท์ในข้อใดเหมาะที่จะเติมในช่องว่างเห็นไหมคะดูนะคะนะมาดูเลยหาเจ้าก่อนก่อนอะไรก็ไม่รู้ว่าสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเจอเจ้าแล้วเจ้าคือใครลูกสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนะคะเด็กเนาะอันนี้เป็นเจ้านั่นเองนะคะเด็กๆขา เชื้อพระวงศ์หรือว่าเจ้าพระองค์นี้เนี่ยอยู่ในชั้นไหนเอ่ยเนาะสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเนี่ยเป็นอะไรเอ่ยเป็นพระราชินีในรัชกาลที่เจ็ดนั่นเองนะคะเด็กนะดังนั้นแล้วเด็กๆสังเกตดูมีการใช้คำว่าสมเด็จในชื่อและพระบรมในชื่อในชื่อใช้ว่าพระบรมราชินีดังนั้นต้องอยู่ในชั้นที่อะไรเอ่ยชั้นที่สองหรือชั้นของสมเด็จพระบรมนั่นเองนะคะดังนั้นชั้นที่สองโจทย์ต้องการวัดว่าบุคคลชั้นที่สองได้หนึ่งสองซ้ำจะต้องใช้คำว่าอะไรคำที่แปลว่าตายชั้นที่สองต้องใช้คำว่าอะไรลูกพี่บอกไปแล้วชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองถ้าตายต้องใช้ว่าสวรรคตหรือเสด็จสวรรคตก็ได้ ถ้าชั้นที่สามและชั้นที่สี่ตายต้องใช้ว่าสิ้นอะไรลูกสิ้นพระชนนั่นเองสิ้นพระชนเนาะจะแตกต่างกันดังนั้นหนึ่งกับสองใช้ว่าสวรรคตหาเลยข้อนี้ตัดข้ออะไรทิ้งตัดข้อหนึ่งตัดข้อสองค่ะ ดูต่อนะดังนั้นตอบอะไรได้เสด็จสวรรคตได้ไหมหรือสวรรคตได้ไหมตอบอะไรดีก่อนจุดๆๆก่อนจุดๆๆสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในหรือของลูกวิธีการทำโจทย์ต่อไปลองเอาช้อยมาแทนในหรือของรัชกาลที่เจ็ดเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะด้วยพระโรคความดันโลหิตสูงมีโรคแสดงว่าต้องป่วยคำที่ใช้ คำที่แปลว่าป่วยที่ใช้กับเชื้อพระวงศ์ชั้นที่สองต้องใช้ว่าอะไรไปดูการใช้ทรงทรงมีกับทรงเฉยๆลูกทรงมีสามารถบวกคำนามราชาศัพท์ได้ไหมเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วทรงมีกับทรงเป็นใช้บวกคำนามทั่วๆไปดังนั้นใช้ทรงมีพระประชวรได้ไหมลูกทรงมีบวกคำนามราชาศัพท์ได้ไหมตอบพี่พร้อมกันบวกได้ไหมเอ่ยไม่ได้ทรงมีกับทรงเป็นใช้บวกคำนามสาอะไรสามัญนั่นเองนะคะดังนั้นพระประชวรมีพระขึ้นต้นเป็นคำนามราชาศัพท์ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบทรงพระประชวรเพราะทรงบวกอะไรได้ทรงบวกนามสามัญนามราชาศัพท์และกริยาสามัญนั่นเองดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่สามนะจ๊ะก่อนเสด็จสวรรคตสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดทรงพระประชวรด้วยพระโรคความดันโลหิตสูงประโยคนี้ถึงจะถูกต้องนั่นเองยากไหมคะเด็กยากนิดนึงแต่จับหลักที่พี่บอกไปอะทำโจทย์ได้เลยเห็นป่ะเห็นป่ะเนาะมันออกเพียงแค่นี้แหละค่ะเด็กไปดูข้อที่สองข้อที่สองนี่นานๆจะออกทีเป็นเรื่องของคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระอะไรเอ่ย พระสงฆ์ เด็กๆขาการจะไปเชิญพระสงฆ์มาเนี่ยเราต้องใช้คำเฉพาะนะลูกนะใช้คำว่าเชิญไม่ได้ดังนั้นลองมาดูซิว่าจะใช้คำว่าอะไรดีผู้อำนวยการโรงเรียนได้ไปจุดๆพระสงฆ์ ก็คือได้ไปเชิญเนี่ย ได้ไปเชิญพระสงฆ์มาเก้าวันนี้เติมลักษณะนาม เอาอันที่ทำได้ก่อนลักษณะนามของพระสงฆ์บอกเป็นสิบล้านรอบแล้วพระสงฆ์เรียกเป็นรูปตัดองค์ทิ้งตัดองค์ทิ้งเหลือช้อยหนึ่งกับสี่ดังนั้นไม่ต้องคิดเลยการเชิญพระสงฆ์ต้องใช้คำว่านี้อะไรนิมนต์ค่ะหนึ่งก็นิมนต์สี่ก็นิมนต์นะฮะหนึ่งก็รูปสองก็รูปมาดูต่อจุดต่อไปลูกมาเจริญพระพุทธมนต์ที่โรงเรียนเนาะผู้อำนวยการโรงเรียนได้ไปนิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์ที่โรงเรียนและได้เป็นผู้อะไรระหว่างประเคนหรือถวาย ไม่รู้ว่าเดาก่อนเครื่องไทยทานจุดจุดจุดพระสงฆ์เอาละกับแกแดตอกับแกแดตอพี่บอกแล้วแก่ใช้กับผู้ที่อาวุโสมากให้แก่ผู้ที่อาวุโสน้อยหรืออาวุโสทำไมเท่ากันนั่นเองนะคะส่วนแด่ใช้กับผู้ที่อาวุโส น้อยกว่าให้กับผู้ที่อาวุโสมากกว่านั่นเองดังนั้นแล้วผู้อำนวยการโรงเรียนกับพระสงฆ์ใครมีความอาวุโสมากกว่ากันลูกดูจากฐานะใช่พระสงฆ์ดังนั้นผู้อำนวยการต้องเอาเครื่องไทยทานเนี่ยอะไรแก่หรือแด่พระสงฆ์ลูกคำตอบต้องแด่นั่นเองดังนั้นลองตัดช้อยดูข้อนี้จะตอบข้อที่สี่นั่นเองนะคะขอข้อที่สี่เนาะจะได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้ไปนิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์ที่โรงเรียนและได้เป็นผู้ถวายเครื่องไทยทานแด่พระสงฆ์ไม่ยากนะคะไปดูข้อต่อไปเลยข้อที่สามลูก ข้อที่สามนะคะเด็กขาข้อสอบ O-NET ปีหนึ่งเคยถามเรื่องการอ่านชื่อของสมเด็จพระเทพอ่านในพี่ชื่นใจรอบหนึ่งลูกชื่อของสมเด็จพระเทพอ่านว่าอย่างไรนะฮะลองคลอเสียงพร้อมกันอ่านว่าสมเด็จพระเทพพระรัตน์ มีตนะไหมมีตนะไหมไม่มีนะสมเด็จพระเทพรัตนราชมีชะไหม มีชะไหมลูก จำไว้ดีนะราชแรกไม่ต้องมีชะราชที่สองมีชะนะฮะดังนั้นอ่านชื่อพระเทพพร้อมกันรอบหนึ่งสามสี่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโอเคนะเคยออกปีหนึ่งโอ้โหช็อกซีนีนี่เลยนะคะเอาล่ะสมเด็จพระเทพเนี่ยนะคะ อะไรก็ไม่รู้อะในการแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลาข้อนี้วัดความหมายลูกพระวิสัยทัศน์พระอัจฉริยภาพพระวิริยะอุตสาหะพระปรีชาสามารถวงกลมคำว่าแสวงหาความรู้ การแสวงหาความรู้จะต้องใช้คำว่า วิสัยทัศน์แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าการมองการไกล มองการไกลนะคะลูกพระอัจฉริยภาพคือความฉลาดนะคะ พระวิริยะอุตสาหะคิดถึงคำว่าอุตสาหะลูกคือความขะอะไรเอ่ยความขยันหมั่นเพียรเนาะความขยันความเพียรพระปรีชาสามารถดูเลยแปลว่าความสามารถดังนั้นสมเด็จพระเทพเนี่ยแสวงหาความรู้ตลอดเวลาต้องเป็นบุคคลที่ทำไมเอ่ยเออมีวิริยะอุตสาหะนั่นเองข้อนี้ตอบข้อสามนั่นเองเนาะจะต้องใช้ว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระวิริยะอุตสาหะในการแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลาตอบข้อสามนะคะไปอย่างรวดเร็วเลยต่อไปไม่เยอะแล้วนะคะเอาล่ะมาอีกแล้วเรื่องการใช้คำว่าตายลูกเนาะดูเลยสมเด็จพระภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีวงกลมคำว่าเจ้าฟ้า จับเจ้าได้แล้วเจ้าฟ้าคือชั้นที่เจ้าฟ้าคือชั้นที่เจ้าฟ้าคือชั้นที่สาม ชั้นที่สามหนึ่งสองซ้ำนะฮะชั้นที่สามได้ตายต้องใช้ว่าสิ้นอะไรโลกใช้ว่าสิ้นอะไรคะตอบพี่พร้อมกันสิ้นพระชนนั่นเองข้อนี้เหลือข้อเดียวตัดช้อยตอบข้อที่สองนั่นเองสมเด็จพระภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีสิ้นพระชนแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองห้าห้าแปดณโรงพยาบาลศิริราชจะมีการอัญเชิญพระศพค่ะลูกเด็กขาพระบรมศพกาดอกจันนิดนึงพระบรมศพเป็นคำที่มีการใช้ว่าบรมแต่ใช้กับชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองก็ได้ค่ะชั้นที่สองใช้ว่าพระบรมศพได้เช่นพระบรมศพของสมเด็จย่านะคะเด็กเนาะชั้นที่สองนะคะเอาล่ะไปดูต่อข้อที่ห้านิทานทองอินลูกจุดๆพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวคือรัชกาลที่หก รอหกทำไมกับนิทานทองอินลูกมีใครรู้บ้างมีอะไรเอ่ยมีลักษณะไม่เหมือนนิทานไหมเป็นพระราชนิพนธ์ในไหมวรรณกรรมแนวสืบสวนสอบสวนไหมสะท้อนสภาพชีวิตและสังคมในขณะนั้นข้อนี้ง่ายมากต้องตอบว่านิทานทองอินเป็นบวกคำนามราชาศัพท์ต้องใช้ว่านิทานทองอินเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองตอบเลยข้อที่หนึ่งนะคะไปดูต่อข้อที่หกลูก ถามคำศัพท์ของในหลวงบ้างในหลวงเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำบุญ ทำบุญเนื่องในวันเข้าพรรษาอุ้ยทำบุญใช้คำราชาศัพท์ว่าอะไรอะไรเนี่ยนะฮะทำบุญใช้ว่าอะไรข้อหนึ่งทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ข้อสองทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจข้อสามโดยเสด็จพระราชกุศลข้อสี่โดยเสด็จพระราชกรณียกิจเด็กขาข้อไหนตัดทิ้งก่อนเลยพระราชกรณียกิจตัดทิ้งไปเลยอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ทำเนาะตัดทิ้งเลยตัดหนึ่งตัดสี่ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยการทำบุญต้องใช้ว่าทรงทรงบำเพ็ญพระราชกุศลนั่นเองตอบข้อที่หนึ่งนะคะเด็กเนาะตอบข้อที่หนึ่ง เสร็จไหม เป็นคำเฉพาะเลยแหละต่อไปข้อที่เจ็ดเรื่องคำสุภาพอุ้ยพี่หนูจะรู้ไหมอะคำสุภาพใช้กับสุภาพชนเราเป็นคนสุภาพหรือคนหยาบคายลูกเป็นคนสุภาพดังนั้นต้องใช้คำสุภาพเนาะข้อนี้ถามว่าข้อไหนใช้คำสุภาพผิดปลาช่อน เรียกว่าปลาหางถูกไหม ไส้เดือนเรียกว่ารากดินถูกไหม สากกระเบือเรียกว่าไม้ตำ ไข่เยี่ยวม้าเรียกว่าไข่สำเภา อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะตอบอะไรดีอะลูกข้อนี้สังเกตเลยเนาะถ้าไม่รู้ลองเดาเนาะหลักเกณฑ์ของความสุภาพมันมีหลักอยู่เดี๋ยวพี่จะเพิ่มเนื้อหาให้ข้อนี้ขอเฉลยก่อนเลยนะข้อนี้เฉลยก็คือสากกระเบือลูกสากกระเบือผิดค่ะสากกระเบือไม่เรียกว่าไม้ตำนะคะสากกระเบือเราเรียกว่าไม้ตีอะไรเอ่ยไม้ตีพริก ทำไมต้องใช้คำสุภาพเนื่องมาจากว่าคนไทยสมัยก่อนมีการแบ่งชนชั้นวรรณะดังนั้นเนี่ยเราจะมีไพร่มีทาสนะลูกนะอย่างสมมติพี่เป็นเจ้าอย่างนะเป็นเจ้านายลูกนะใช่เป็นเจ้าที่นะคะแล้วพี่ก็มีทาสเป็นน้องๆทุกคนนะคะที่นั่งเรียนกับพี่นะคะใช่น้องๆจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพี่ดังนั้นเนี่ยพี่เป็นเจ้าแสดงว่าพี่ต้องเรียนหนังสือมาใช่ไหมลูกส่วนพวกไพร่พวกทาสเนี่ยทำไมเอ่ยอาจจะไม่ได้เรียนหนังสือมาอย่างเงี้ยอาจจะแบบเป็นชาวบ้านน่ะเป็นคนรับใช้อย่างเงี้ยเขาก็เลยใช้ภาษาชาวบ้านคนที่เป็นเจ้ารับไม่ได้กับภาษาชาวบ้านดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนคำที่เป็นคำภาษาชาวบ้านเป็นคำศัพท์ที่เป็นคำสุภาพดังนั้นหลักเกณฑ์ของคำสุภาพพี่ขอเพิ่มให้แบบใสๆนะคะลูกนะ O-NET ไม่รู้จะออกหรือเปล่าแต่ว่าขำๆกันแล้วกันเป็นความรู้เสริมคำสุภาพมีหลักยังไงบ้างหนึ่งเลยคำไหนก็ตามแต่ที่มีคำว่าไออีขี้เยี่ยวบางคนกลืนน้ำลายเลยนะคะลูกนะไออีขี้เยี่ยวคำเหล่านี้เป็นคำไม่สุภาพเลยมาพูดว่าเจ้านายคะกินขี้นกไม่ได้นะเจ้านายคะเห็นหมาขี้ไม่ได้นะคะลูกนะไม่ได้ต้องแก้ใหม่เนาะมีคำเหล่านี้ต้องแก้ใหม่เช่นอีกาอีกาไม่ได้หยาบคายมากต้องเรียกว่า <laughs> คุณกาเพอเจอนกกาลูกอีเก้งเรียกว่าอะไรเอ่ยอีเก้ง นางเก้งนะคะไม่ใช่นกเก้งลูกนะนางเก้งนะคะเอาคำว่าขี้บ้างขี้สัตว์เรียกว่ามูลอะไรลูกขี้สัตว์เรียกว่ามูลสัตว์นั่นเองเนาะมูลสัตว์ มีขนมอันนึงมีคำว่าขี้มาพูดกับเจ้านายไม่ได้เช่นขนมขี้หนู ขนมขี้หนูลูกเรียกว่าอะไรเอ่ยให้ให้มันสุภาพขนมมูลหนู น่ากินไหมคะลูกนะเจ้านายเขามีขนมมูลหนูไม่น่ากินนะคะขนมขี้หนูมันจะเป็นผงๆอ่ะเคยเห็นไหมเป็นผงๆนะให้เด็กเนาะนะคะดังนั้นขนมขี้หนูเนี่ยเรามีชื่อเรียกแบบสุภาพมันนะลูกนะเราเรียกว่าขนมอะไรเป็นผงๆเรียกว่าขนมทรายค่ะขนมทรายไข่เยี่ยวมาเช่นเดียวกันเยี่ยวไม่ได้มันไม่สุภาพเปลี่ยนใหม่ไข่เยี่ยวม้ามาจากภาษาจีนลูกคือไข่เยี่ยวม้านะคะไข่เยี่ยวม้ามาจากจีนคนจีนมาเมืองไทยโดยการนั่งเรือสำเภาก็เลยเรียกใหม่ว่าไข่สำเภาไข่เด็กนะเห็นไหมเก๋ไหมเก๋นะคะต่อเลยข้อที่สอง คำเหล่านี้ไม่สุภาพค่ะเนาะนอกจากมีไออีขี้เยี่ยวแล้วนะให้เด็กเนาะคำที่มีแบบว่าหมายถึงแบบอะไรเอ่ยเป็นภาษาเป็น คำที่เป็นภาษาชาวบ้านก่อนเนาะคำที่เป็นภาษาชาวบ้านพวกเนี้ย ภาษาชาวบ้านอ่ะไม่ต้องเรียนหนังสืออ่ะก็พูดได้อ่ะก็มีความรู้ตอบได้เนี่ยไม่สุภาพต้องแก้ใหม่เช่นหมาต้องเรียกหมาใหม่ว่าสุอะไรสุนัขหมูเรียกว่าสุอะไรลูกสุกรนั่นเองนะสุกรเด็กขาทำไมเรียกหมาว่าสุนัขสุนัขแปลว่าอะไรลูกสุแปลว่าดีนะสุมาลีคือดอกไม้สวยแปลว่างามนะนะนักขะแปลว่าเล็บเห็นไหมคะแปลว่าเล็บสุนัขคือผู้ที่มีเล็บอะไรเอ่ยผู้ที่มีเล็บงามบางคนเพื่อนทาเล็บมาเรียกเลยอีหมานะเพื่อนชอบนะคะลูกทำไมหมามีเล็บงามเคยเห็นหมาไทยไหมลูกน้องหมาไทยห้องๆนะฮะเห็นไหมหางยาวใช่ไหมคะลูกนะนี่เลยนี่คือเท้าของหมานะลูกนะเล็บของมันจะงุ้มแบบนี้เห็นไหมสวยมากเลยนะคะลูกนะหมาลูกดูให้เป็นหมานะคะใช่เราเลยเรียกหมาว่าผู้ที่มีเล็บสวยหมูเช่นกันสุกรกรแปลว่าอะไร บินบ้างอย่างสิกรแปลว่าอะไรกรแปลว่าแขนสุกรคือผู้ที่มีแขนสวยเห็นไหมคะใครแขนสวยเรียกเลยหมูนะคะทำไมมีแขนสวยลูกหมูมันจะยืนด้วยปลายเท้าเหมือนคนใส่ส้นสูงตลอดเวลานะยกส้นเท้าตลอดเวลาเนาะพี่คะหมูไม่มีแขนทำไมไม่เรียกหมูว่าสุบาท <laughs> น่าเกลียดลูกนะเหมือนอุบาทเลยนะคะเรียกว่าสุกรเนี่ยดีแล้วนะคะต่อไปเลยนะคะลูกนะอันที่สามเลยเนาะคำสุภาพต่อไปคือคำที่มันหมายถึงของต่ำอ่ะของต่ำต้องแก้ใหม่เลยนะคะลูกน้ำไม่ได้เป็นคำไม่สุภาพของต่ำเช่นเนี่ยนะตออีนออะไรไม่ได้ต้องเรียกว่าเท้าเนาะหรือคำที่เรามาใช้เปรียบกับ อวัยวะเพศได้เนี่ยไม่ได้เลยนะคนสมัยก่อนไม่ได้เลยอย่างปลาช่อนเนี่ยมันหมายถึงแบบของผู้ชายอ่ะไม่ได้ต้องเรียกว่าปลาปลาหางปลาไหลอย่างเงี้ยต้องเรียกว่าปลายาวปลาสลิดอย่างเงี้ยต้องเรียกว่าปลาใบไม้เห็นไหมคะลูกเนาะและสุดท้ายคำไหนก็ตามแต่ที่มันผวนได้ ผวนแล้วหยาบลูกไม่ได้เลยนะคะเช่นพาเช่นเราเป็นคนรับใช้พาเจ้านายนั่งเกวียนไปบอกเจ้านายคะถึงจุดเลี้ยวแล้วค่ะไม่ได้ห้ามผวนเลยครับลูกนะจุดเลี้ยวไม่ได้ต้องใช้ว่าทางเลี้ยวนั่นเองนะคะเด็กนะเห็นไหมคะลูกเนี่ยแหละเป็นเรื่องของความพิถีพิถันในการใช้ภาษานั่นเองนะคะเด็กเนาะเอาล่ะจบแล้วในเรื่องของคำราชาศัพท์และคำสุภาพมาดูข้อสอบในเรื่องของระดับภาษากันให้เด็กเนาะว่าเป็นอย่างไรในข้อที่แปดข้อที่แปดถามต่อเลยในเรื่องของภาษาระดับทางการข้อใดเป็นภาษาระดับทางการลูกภาษาระดับทางการอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าภาษาพูดหรือเขียนตอบพี่พร้อมกันภาษาเขียน ดังนั้นแล้วจะไม่มีการใช้คำสร้อยแบบนะฮะเยอะแยะภาพยนตร์เรื่องนี้ทุ่มทุนสร้างมากมายก่ายกองเพอเจอก่ายกองเนี่ยตัดทิ้งไปเลยเห็นไหมภาษาพูดตามปกติแล้วบิดามารดาย่อมรักบุตรของตนโอเคเนาะรัฐบาลส่งเงินไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากน้ำท่วมน้ำท่วมเป็นภาษาพูดภาษาเขียนต้องใช้ว่าอุอุอะไรกอไก่อุบาทหรืออุทกภัยอุทกภัยนั่นเองตัดทิ้งค่ะ สมชายเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒข้อนี้เด็กหลายคนงงพี่คะมันก็ทางการแล้วให้ทางการไปอีกค่ะเรียนไม่ใช้เราใช้ว่าศึกษาค่ะ น้องบอกเลยพี่ครับเพอเจอร์ค่ะข้อนี้ตอบข้อที่สองค่ะเนี่ยภาษาทางการสุดๆค่ะสุดๆเลยค่ะ แต่ตอบสองเนาะอีกสองข้อสุดท้ายลูกไม่ยากนะคะสู้ตายสู้ๆข้อใดใช้ภาษาระดับทางการทุกคำเริ่มเลยข้อหนึ่งน้ำเป็นส่วนประกอบที่มีปริมาณมากที่สุดในร่างกายมนุษย์ ได้นะ น้ำตาลไม่แค่ปราศจากวิตามินแถมยังทำลายสารอาหารในร่างกายอีกด้วยวงกลมแถมยังวงกลมอีกด้วยภาษาอะไรเอ่ยพูดค่ะตัดทิ้งค่ะ นมวัวมีวิตามินเกือบทุกอย่างวงกลมเกือบค่ะแต่ปริมาณมากน้อยเท่าไหร่วงกลมมากน้อยเท่าไหร่ค่ะนั้นขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูภาษาพูดล้วนๆไม่ใช่ภาษาเขียนตัดทิ้งค่ะ การกินน้ำมีประโยชน์มากเลยเห็นไหมคะภาษาเลยว่าภาษาวัยรุ่นมากนะคะเป็นภาษาพูดการกินน้ำมีประโยชน์มากเลยมากเลยเนี่ยก็คือไม่เอ่ยเป็นภาษาพูดถ้าแก้ใหม่คือตัดเลยทิ้งไปการกินน้ำการดื่มน้ำใช้กินก็ไม่ได้ด้วยการดื่มน้ำมีประโยชน์มากเนี่ยเป็นภาษาเขียนเลยเห็นไหมคะข้อนี้ภาษาระดับทางการต้องตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะถูกไหมเอ่ย และข้อสุดท้ายใครทำถูกข้อนี้ให้หอมแก้มเลยนะคะลูกนะข้อใดเนี่ยต้องใช้ภาษาระดับกึ่งทางการในการสื่อสารพี่บอกแล้วกึ่งทางการคือมีทั้งพูดและมีทั้งเขียนผสมกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอธิบายเพื่อให้เราเข้าใจจากภาษาเขียนที่อาจจะงงๆอย่างเงี้ยเลยต้องใช้ภาษาพูดมาประกอบดังนั้นภาษากึ่งทางการจะใช้ในการบรรยายในชั้นเรียนค่ะตอบข้อที่สามนั่นเองถูกกันไหมเอ่ยนะฮะเก่งมากๆเลยปรบมือนะคะเด็กเนาะแน่นอนนะฮะเด็กเมื่อเราใช้ภาษาตามระดับของบุคคลได้เรียบร้อยแล้วนะให้เด็กนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเอ๊ะภาษาที่เรานำมาใช้เนี่ยมันมีสำนวนภาษาและการเปรียบเทียบอย่างไรบ้างเนาะเรื่องของสำนวนไทยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วเรามักจะไม่ค่อยรู้กันเพราะว่าสำนวนไทยถ้าไม่รู้ความหมายก็คือดับอนาถเลยไม่รู้ศัพท์ดับอนาถดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยกันในม้วนหน้านะครับ